สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะพามาถักที่คาดผมนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไหมพรมสี่ ply นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ ห้าทับศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ มม เข็มสำหรับเย็บซ่อนปลาย กรรไกร ยางยืดรัดผมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ คล้องห่วงที่รูดได้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ เกี่ยวเข้ามา แล้วก็โซ่หนึ่งไปนะคะ เริ่มถัก หกเอ็กซ์ นะคะ ในห่วงนี้นะคะ จับเส้นนี้ถักไปด้วยกัน แบบนี้นะคะ มีสองห่วง พันหัวเข็มแล้วเกี่ยวผ่าน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ตรงนี้ตัดได้เลย แถวที่สอง ถัก หก เอฟ นะคะ โซ่สาม นับเป็น หนึ่ง เอฟ พลิกกลับ พันหัวเข็ม ถัก F ลงในทุกหลัก ห้า หลักถัดมานะคะโซ่สามนับเป็นหนึ่ง หลักที่สองนับเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ โซ่สาม แถวที่สามนะคะ พลิกกลับ แถวที่สามถัก V ขยายงานลงในหลักเดียวกับโซ่สาม F นะคะ ต่อไปถัก F ลงใน หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักถัดมา ทุกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก V ในหลักสุดท้าย บนโซ่สาม F หนึ่งครั้ง F ครั้งที่สองในหลักเดียวกัน จบแล้วแถวนี้ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลักนะคะ เราจะถักขยายในหลักแรกเป็น V สี่ F V แถวถัดไป V หก F V นะคะ แถวถัดไป V แปด F V ไปเรื่อยๆจนได้ สิบสี่ หลัก เดี๋ยวเราจะขึ้นแพทเทิร์นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนได้ สิบสี่ หลักนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราถักมาถึงแถวที่หกนะคะ ก็คือ V สิบ F และ V นะคะ ต่อไปเราจะถักลายไขว้แล้วนะคะ เริ่มต้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับค่ะ พันหัวเข็ม ในลายริมเนี่ยเราจะถัก F นะคะ โซ่นับเป็นหนึ่ง F สองข้างเลย จะลงท้ายด้วย F เสมอสำหรับลายริม แล้วก็ตอนขึ้นต้นก็จะขึ้นโซ่สามเสมอนะคะ เราจะถักย้อนกลับนะคะ ก็คือ หนึ่งลายจะมีสอง สองหลักนี้ สองเส้นนี้เป็นหนึ่งลาย สอง สองเส้นขีดๆเนี่ยนะคะ ตัว F เราจะถักหลักหลักหน้าก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็พอหลักที่สอง ตอนไขว้ X จะจะถักย้อนกลับมาถักหลักแรกนะคะ ตรงนี้ เราจะถักในหลักที่สองก่อน ของลายแรกนะคะ หลักนี้นะคะ เกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะ สอดไปด้านหน้า เหมือนถัก F เลย แต่แต่ใช้เกี่ยวแทนที่จะแทงข้างบนนะคะ ดึงขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะคะ ใครต้องการหลวมๆฟูๆก็ดึงสูงมากนะคะ ถ้าใครถักแน่นก็จะไม่ค่อยฟูก็จะได้ลายอีกแบบหนึ่ง พันหัวเข็ม ปลดสองเหลือสองแล้วก็พันหัวเข็มเกี่ยวอีกสองเกี่ยวผ่านอีกสอง ต่อมา เราจะถักไขว้มาหลักแรกนี้นะคะ พันหัวเข็ม ย้อนกลับมาที่หลักแรก แบบนี้นะคะ ก็เหมือนถัก F เลยก็ควักขึ้นมา เกี่ยวขึ้นมาสูงๆอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสามหลักพันปลดสองห่วงแรกแรก เหลือสองพันแล้วก็ปลดอีกสอง จะทำลายแบบนี้ซ้ำๆไปจนจบงานนะคะ ตลอดเลยทั้งทั้งงานเลยนะคะ ทุกแถวก็จะได้เป็น X ไขว้กันนะคะ เมื่อกี้เราถักสองอันนี้ไปแล้ว ต่อมาเราจะถักสองอันถัดไปนะคะ ก็คือถักหลักนี้ก่อน พันหัวเข็ม ถักหลักนี้ก่อนนะคะ ข้ามหลักนี้ไป เดี๋ยวค่อยมาถักทีหลัง สอดไปด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ถัก F ดึงสูงๆให้เท่ากัน ปลดทีละสองเหมือนเดิม แล้วก็ถัก X ไขว้มา ที่เราข้ามไปเมื่อกี้ สอดแบบนี้ สอดเสร็จแล้วค่อยเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ดึงสูงๆแบบนี้ แล้วก็ถัก X เอ่อ ถัก F นะคะ ปลดทีละสอง แล้วก็อีกสองห่วง ก็จะได้แบบนี้นะคะ สองหลักถัดมานะคะ ข้ามหนึ่งหลัก ถักหลักที่สอง ทำต่อย้อนกลับมาถักหลักที่เราข้าม สอดแบบนี้นะคะ สอดให้ได้แบบนี้ก่อนแล้วค่อยควัก ดึงขึ้นมา ถัก F ไขว้ลายต่อไปสองหลักถัดมานี้ ข้ามหนึ่งหลัก ถักหลักที่สองก่อน สอดไปอย่างนี้ก่อน มือใหม่นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ไขว้หลักที่ข้ามนะคะ ย้อนกลับมา พอมาถึงหลักสุดท้าย ให้เราถัก F ลงในโซ่ที่เหลืออยู่หลักหลักเดียวๆเนี่ยนะคะ โซ่ที่สามด้านบนนะคะ ถัก F ไปธรรมดา แล้วก็ถักลายเดียวกันนี้นะคะ โดยการพลิกกลับโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะถักสลับกันนะคะ อันนี้เราจะเกี่ยวหน้าใช่ไหมคะ พอเราพลิกกลับเนี่ยเราจะต้องเกี่ยวหลังนะคะ อ่า พลิกกลับก่อนนะคะ พันหัวเข็ม พอเราพลิกกลับมาอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเป็นลาย X ที่เขาไขว้กันอยู่เนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยนะคะ ให้เราถักเหมือนเดิมเลยก็คือถักอันที่สองให้เสร็จ แล้วก็ย้อนถักไขว้อันที่หนึ่งนะคะ โดยเกี่ยวข้างหลัง ตรงนี้อาจจะมองยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ พันหัวเข็มนะคะ อ่า เราเราจะเกี่ยวข้างหลังของเส้นนี้ ปกติเมื่อกี้เราเกี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะอ้อมไปด้านหลัง ด้านหลังนะคะ แทงขึ้นมาแบบนี้ เอาเข็มทับหลักอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เราพลิกดูนะคะ ถ้าเกิดไม่ไม่เห็นพลิกดูแบบนี้ แล้วก็ถัก F เลย แบบนี้นะคะ ดึงให้สูง ถัก F เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ ต่อมาทำหลักที่เราข้าม ตรงนี้จะมองยากนิดนึง เพราะว่าเขาทับกันนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มแทงข้างหลังนะคะ อย่างนี้ พอเราไปตรงนี้เราก็จะเอาเฉพาะหลักหลังนะคะ หลักหลังก็คือหลักนี้ที่พาดอยู่ข้างบนเนี่ย ถ้าใครไม่ถนัดก็ทำแบบนี้ อ่า แทงแบบนี้นะคะ พลิกกลับหัวอย่างเงี้ย แล้วก็แทงอย่างเงี้ย นะคะ อ่า ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ปลดทีละสอง นะคะ อ่า อันที่สองก็คือหลักนี้ที่เขาไขว้กัน แทงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ทำในหลักที่สองก่อน มันจะมีหลักนี้กับหลักนี้ใช่ไหมคะ ที่ไขว้กันอยู่ สองหลัก อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง ทำหลักที่สองก่อน แทงข้างบนมา แล้วก็เอาเข็มทับ แล้วก็พลิกไปข้างหลัง จับไว้ก็ได้นะคะ ถัก F ดึงสูงสูง อันที่สองที่เราข้ามไปก็คือ X ที่ไขว้กันนะคะ เราพลิกขึ้นมาเกี่ยวแบบนี้ก็ได้ เอาเส้นบนที่เขาทับอยู่ เอาเส้นบนสุดนะคะ อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยนะคะ นะคะ ถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะชินจะไม่ต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็จะแทงถูกเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ถัก F พอนี้ก็ปล่อยมือแล้วก็ดึงสูงๆ ปลดทีละสอง เราพยายามถักความสูงให้เท่ากันนะคะ หลักต่อมานะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเอาเส้นบนนี้ก่อน ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ถ้าดึงสูงๆมันจะทำให้ถักง่าย เวลาพลิกกลับรูจะได้ใหญ่นะคะ เราจะย้อนกลับมาถักหลักที่หนึ่ง เกี่ยวหลังนะคะ จะเกี่ยวเส้นที่สองก่อนนะคะ แล้วก็เส้นที่เราข้ามนะคะ พอครบแล้วนะคะ ก็ถัก F ในหลักสุดท้ายบนโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถัก F ธรรมดาเลยนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะถักแพทเทิร์นพลิกกลับไปกลับมาแบบเนี้ย เกี่ยวพลิกกลับไปเกี่ยวหน้าพลิกกลับมาเกี่ยวเกี่ยวหลังนะคะ ถักไปจนจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพลิกก่อน นี่ก็จะเหมือนแถวลายแรกแล้วนะคะ คือเกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้านะคะ นี่มันจะเป็นสองเส้นกากบาทกันอยู่นะคะ เราก็ถักเส้นที่สองก่อนนะคะ เส้นที่สองก็คือเส้นนี้นะคะ เกี่ยวหน้า ก็ถักเส้นที่ข้ามนะคะ เกี่ยวหน้า ถักเส้นที่สองก่อน เส้นที่สองโดนทับอยู่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถักเส้นที่ข้าม เส้นที่ข้ามจะอยู่เส้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวพอแถวต่อไปลายก็จะเริ่มสวย ก็จะเริ่มเป็นริ้วนะคะ ก็ถักกลับไปกลับมานะคะ จนจบงานเลยนะคะ จบแถวด้วยถัก F นะคะ กับโซ่ที่สามของหลักสุดท้าย โซ่สาม พลิกนะคะ สับถักสลับไปสลับมานะคะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวหลังนะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามต้องการนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนลดลดหลักตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราถักมาช่วงลายเนี่ยเราทำทั้งหมด ยี่สิบแปด แถวนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะถักให้สโลปลงมาแบบนี้ โดยการลด ลดลงในทุกแถวนะคะ ลดลงแถวละสองหลักนะคะ อันนี้ด้านที่เราถักครบ ยี่สิบแปด ลายนะคะ เราจะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็ม ถัก A นะคะ แล้วก็ถัก F ธรรมดาไปสิบครั้ง แล้วก็ A นะคะ ตรง X เนี่ยนะคะ ตรงลายไขว้กันก็นับเป็น หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปนะคะ เริ่มถัก A นะคะ นี้โซ่ โซ่ริมนะคะ เราก็จะถักรวมกับหลักแรก มีสามห่วง ปลดสอง แล้วปลดอีกสองนะคะ ต่อไปถักเดี่ยวๆ ในหลักถัดมา สิบ เอฟ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้นะคะ สิบ เหลือสองหลักสุดท้ายคือตรงนี้กับตรงโซ่สามก็ถัก A นะคะ มีสามห่วง เกี่ยวผ่านสองห่วงก่อน แล้วก็รอทำต่อในหลักสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม ตรงโซ่สาม เห็นนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลักบนสุดนะคะ ถัก F ลงไป มีสี่ห่วง ปลดสองห่วงแรก เหลือสาม พอเหลือสามแล้วเราจะถักรวบหมดเลย กลายเป็น A นะคะ แถวนี้ก็จะเหลือ สิบสองหลักนะคะ A นับเป็นหนึ่ง แล้วก็หลัก F อีกสิบหลักก็เป็นสิบเอ็ด แล้วก็ A นับเป็นหนึ่งก็เป็นสิบสอง เราจะลดลงเรื่อยๆแบบนี้ไปจนได้ หกหลักนะคะ พอเริ่มแถวใหม่ก็ถักโซ่สาม พลิกกลับ พันหัวเข็ม นะคะ อันนี้คือหนึ่งหลัก อันนี้คือหลักที่สอง ก็ถักรวมกับหลักที่สอง มีสามห่วง ปลดสอง แล้วก็รวบ ต่อไปก็ถัก แปด เอฟ นะคะ ในหลักถัดมา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองหลักสุดท้ายถัก A นะคะ เหลือหลักนี้ หลักนี้ก็จะเหลือหลักเดียวที่เราถัก A รวบนะคะ หลักสุดท้ายจะเป็น A หมดเลย ปลดสองรอ แล้วก็ไปถัก F ในหลักสุดท้ายตรงปลาย A นะคะ มีสี่ห่วงปลดสอง เหลือสาม เกี่ยวพันทั้งหมด ก็จะถักแบบนี้ไปจนถึงหกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น pattern ให้ถักตาม pattern นะคะ แถวนี้เมื่อจบแล้วก็จะได้สิบนะคะ A นับเป็นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้แปด เป็นเก้า บวกกับ A อีกหนึ่งก็เป็นสิบนะคะ แถวสุดท้ายถัก หก เอฟ ธรรมดานะคะ โซ่สามพลิกกลับ ก็ถักไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอฟ นะคะ ทั้งหมดรวมโซ่ด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก หลักสุดท้าย แบบนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะถักเชื่อมกับหนังยางนะคะ เอ่อ ยางยืดนะคะ จับแบบนี้นะคะ เอาห่วงเข้าไปในในนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไปทีหนึ่ง ถักโซ่ไปทีหนึ่ง จากนั้นถัก หก เอ็กซ์ นะคะ ในหลักแรกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่หนึ่งตัดไหมนะคะ เผื่อปลายสำหรับเย็บซ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาซ่อนทีหลังได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักลายริมลายขอบนะคะ เราจะเริ่มที่แถวที่ ที่ถักเริ่มถักตัว V เนี่ยนะคะ สอดเข้าไปนะคะ คือแถว F ที่สองเนี่ยนะคะ ทำห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเข้ามา ล็อกไปทีหนึ่งโซ่หนึ่ง ถัก สอง เอ็กซ์ ในทุกๆช่องนะคะ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ทำปุ่มนะคะ หนึ่ง สอง ทำปุ่มโดยถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วไปที่ฐานโซ่จะมีสอดเข้าไปผ่านสองแบบนี้ สองห่วง เกี่ยวเข้ามา แล้วก็เกี่ยวผ่านในเข็ม ก็จะได้ปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปถัก สอง เอ็กซ์ ในช่องถัดมา ตรงนี้นะคะ ช่องใหญ่ หนึ่ง สอง ทำปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ไปที่ฐานของโซ่สาม สอดผ่านไปสองห่วงด้านหน้าแบบนี้ เกี่ยวเข้ามา ถัก C อย่างนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ ไปที่ช่องถัดมา หนึ่ง สอง ทำปุ่ม สอง เอ็กซ์ ทำปุ่ม ทำไปให้สุดปลายด้านนี้ ด้านแรกก่อนนะคะ ให้มาถึงด้านนี้แล้วก็ตัดไหมนะคะ แล้วก็มาเริ่มใหม่ที่ตรงนี้นะคะ ตอนจบด้านนี้นะคะ อันนี้เราสุดท้ายเราทำปุ่มนะคะ แล้วเราก็ถัก x x C นะคะ เกี่ยวผ่านในห่วงเลย โซ่หนึ่งตัดไหมนะคะ เผื่อปลายสำหรับเย็บซ่อน ดึงออก เดี๋ยวซ่อนทีหลังนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตลอดเลย เดี๋ยวเราจะไปถักฝั่งตรงข้ามนะคะ ทำเหมือนกัน เริ่มเหมือนกันนะคะ โซ่หนึ่งเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ สองเอ็กซ์ เลย หนึ่ง สอง ทำปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็ สองเอ็กซ์ นะคะ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทำไปให้สุดเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ที่คาดผมน่ารักน่ารักไว้ใช้งานแล้วนะคะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ไซส์นี้ สำหรับเด็กเพื่อนๆก็ลดจำนวนแถวลงนะคะ ถักง่ายมากนะคะ ไม่ต้องปรับไซส์อะไรมากนะคะ ถัก ถักตามเราเลยนะคะ จะเป็นลาย X ไขว้กันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ ใช้ด้านนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองทำดูได้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ รบกวนกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ